สาวๆนะคะที่อยากจะมองหาหนุ่มต่างชาตินะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ คิดให้ดีก่อนนะคะ คิดให้ดีก่อนนะ สวัสดีค่ะ พบกับ Prami Live Channel นะคะ เอาภาพบรรยากาศที่อังกฤษมาฝากเพื่อนๆพี่น้องค่ะ ตอนนี้ที่อังกฤษนะคะก็ประมาณ เก้าโมงยี่สิบนาทีนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ที่อังกฤษนะคะก็จะหนาวนะคะ ตอนเช้าๆน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า องศานะคะเพื่อนๆ ก็ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเอาสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่หนาวมากเหมือนแบบหิมะตกเนาะ แต่ว่าที่อังกฤษก็มีฝนตกปรอยๆนะคะ เวลาที่จะออกไปไหน อย่างหลายๆประเทศนะคะ เพื่อนๆจะมีหิมะตกเนาะ หิมะตกมันก็ไม่ได้ทำให้เราเปียกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ฝนตกปรอยๆนี่ทั้งหนาวทั้งลมแล้วก็ฝนนะคะ มันจะหนักกว่าหิมะอีกนะคะ ดูสภาพอากาศ อันนี้ถ่ายที่สวนหลังบ้านนะคะ แค่สวนหลังบ้านนี่ยังไม่อยากจะออกไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปเดินที่สวนสาธารณะนานแล้วนะคะ คิดถึงน้องเป็ดน้องห่านเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กันยังไงนะคะ ขนาดเรามีบ้านเรายังอยู่กันลำบากเลยนะคะ อยู่ข้างในบ้านนี้ยังหนาวเลย แล้วข้างนอกจะหนาวขนาดไหนนะคะ เฮ้ย ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ สำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากจะมองหาหนุ่มต่างชาตินะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ คิดให้ดีก่อนนะคะ คิดให้ดีก่อนนะ ว่าเราพร้อมหรือเปล่านะคะ ที่จะมาอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้นะคะ กับความหนาวนะคะ แล้วก็กับอากาศที่ อาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะคะ นี่ไม่รวมถึงอาหารการกินที่พวกคุณ ทั้งหลายนะคะ พวกสาวๆที่จะต้องห่างหายกับอาหารไทยรสชาติจัดๆนะคะ ก็ ต้องคิดให้ดีนะคะ คิดให้ดี แล้วก็คำคิดให้ตระหนักนะคะ อย่าแบบว่าคิดแต่ว่าเอออยากจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าต่างประเทศก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่พวกคุณคิดนะคะ มี่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่เอาบรรยากาศมาฝากนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ